อีกหนึ่งคำแนะนำนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาสายกีตาร์นะครับกีตาร์ string สายกีตาร์สายกีตาร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายเคลือบหรือไม่เคลือบเนี่ยหลังการเล่นเสร็จ เราควรจะทำการเช็ดเสมอนะครับหลังการเล่นเสร็จนะครับก่อนที่เราจะเก็บกีตาร์เข้าซอง ก่อนที่เราจะเก็บกีตาร์เข้ากล่องก่อนที่เราจะเก็บกีตาร์เข้า stand นะครับให้ทำการเช็ดก่อน สายเป็นสนิมให้ทำการเปลี่ยนทิ้งนะครับไม่ต้องทำการฝืนใช้ต่อสายเป็นสนิมเนี่ยมันจะขูด fret นะครับชิ้น fret นะครับมันจะขูด fret ให้มีความสึกเสียหาย เวลาเช็ดสายกีตาร์นะครับให้ใช้ผ้านะครับแต่ตัวอย่างนี้ทางช็อปจะทำการรูดสนิมออกจากสายกีตาร์ให้ดูนะครับนี่เป็นกระดาษนะครับกระดาษกระดาษชำระนะครับเปล่าๆนะครับแบบนี้จับรูดนะครับ เนี่ยแล้วก็รูด แค่เสียงก็เสียวนิ้วแล้วนะครับเนี่ย เสียงแบบนี้เนี่ยลักษณะของเขานะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับสนิมเนี่ย ในตัวสายมันมีเยอะกว่านี้นะครับ